ครับสวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็พามายามหนูนะครับ พอว่านผม ได้กองเขาอ้อยมาสิมายิงมั้งครับมันที่นี่มัน บ่ออกนะครับ มันบ่ออกผมมาสองรอบก็บ่ออกครับมันที่ตอนยามมื้อเช้าผมเลยมาเบิ่ง กองเขา แปลนไปเนาะครับ มื้อนี้ผมเลยใส่กับดักไว้เบิ่งครับ กับเหล็กเนาะครับ ผมใส่ไว้ประมาณ7หลังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า สิมีแต้มบ่ครับผมใส่ไว้หม้องเก่าเลยครับหม้องที่อ้อยกองเขาไว้ครับ ว่าจะมายิงเดี๋ยวเข้าไป ลุ้นนำกันนะครับไปครับ เป็นปลาหลังไปข้างปลายางนะครับพี่น้อง เอาครับ นี่ครับพี่น้อง ดูแล้วครับแต้มนะครับนี่ เป็นหนูทองขาวครับโอ้ พี่น้อง ตอนแรกว่าสิ กองไว้จะยิงอีกจักมือหนึ่งครับก็เลย บ่ใส่บ่กองครับก็เลยเอากับเหล็กครับมา ดักเลยครับนี่ครับ หกครับปลา หลังสองพี่น้อง ครับ ห้อยคุยห้อยไม้ครับ หลังสองหมดโดนครับ หลังสามครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องนี่ครับ หนูทองขาวครับทองขาวครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับใส่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง สองแต้มนะครับสองแต้มครับ นี่ครับผมบ้านกองไว้นี่ครับ หมดเลยครับกองเขากองใหญ่ หลังต่อไปครับ นั่งครับมาดูนะครับ บ่ ทันมากินครับ พี่น้องครับใส่ไปไกลๆกันนี่ครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง บ่มีครับ ครับก็ สรุปผลงานครับพี่น้อง ครับ ได้สองแต้มครับ แต้มหนึ่งไม่ง่ายครับแต่ว่าแต้มหนึ่งก็ พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ มีสมีนะครับพี่น้องฝากกด ไลค์กดติดตาม เพื่อกำลังใจผมลงคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ